ผมจะทวนรูปแบบกราฟก่อนเนาะเนี่ยระหว่างที่เราดูนี่แหละนะครับ ให้เราเห็นว่าจริงๆเนี่ยกราฟมันเป็นยังไงนะ จุดเข้าจุดออกเป็นแบบไหนเนาะมาดูกันนะครับ ทองคำตอนนี้เห็นไหมเราดูคร่าวๆเลย ยก high ยก low อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ประเด็นคือเวลาราคาขึ้นเนี่ยหลายคนจะหาจังหวะ sell คนที่ไม่ได้สำเร็จในการเทรดจริงๆอะนะจะหาจังหวะ sell แล้วก็ขาดทุนเยอะด้วยนะครับนะผมอยู่ในกลุ่มต่างประเทศด้วยนะนะครับโอ้โห sell กันฉ่ำเลยนะครับ <laughs> sell กันฉ่ำเลยนะครับ คือต้องเข้าใจครับว่าในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นชัดอย่างเงี้ยมีการยก high ยก low อย่างต่อเนื่องเนี่ยเราควรมี mindset อย่างเดียวเลยคือรอย่อ buy อย่างเดียว โอเคไหม mindset ของเราคือรอย่อ buy อย่างเดียว เราไม่ควรที่จะไปเก็บ sell ที่มันมีความเสี่ยงสูงเกินไป เราไม่รู้เลยครับว่ามันจะย่อตรงไหน แต่ดักจุดที่ buy ของเราอะ win rate สูงกว่า ตลาดขึ้นอยู่ สิ่งที่เราควรโฟกัสคือโฟกัส buy เพื่อที่จะได้ win rate ที่สูงที่สุดตามเทรนด์ของตลาดเท่านั้น โอเคไหมครับ ใครดูไม่เป็นผมบอกทุกเช้าว่าตอนนี้โฟกัสอะไร ถ้าช่วงไหนตลาดไม่รู้เทรนด์ผมก็จะบอกเลยว่าช่วงนี้ sideway นะครับ แต่ถ้าช่วงไหนเทรนด์ชัดโฟกัส buy ก็คือโฟกัส buy เน้น buy พอเรารู้เทรนด์เนี่ยเราเทรดยังไงเราก็ได้กำไรครับ ถ้าเทรนด์ขึ้นอยู่นะครับ แล้วคุณจะ sell ลดความเสี่ยงลงอ่ะปกติเล่นไม้ละ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อกี้เราเห็น supply สวยมากๆเลย แล้วเราอยากกดเทรดก็อาจจะกดไปสัก สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต แค่นั้น